โอเค สวัสดีครับ ก็ในวันนี้จะมาแนะนำนะครับ ไม่ใช่การลงทุนนะ แต่แค่ว่ามันทำได้จริง ก็คือการทำกำไรจากการซื้อ Armory Pass ในเกม Counter 2 ครับ ซึ่งพาสก็มีราคาอยู่ที่อันละ 560 บาท ราคาก็ถือว่าแพงเอาเรื่อง แต่แค่ว่ามันสามารถทำกำไรได้ครับ แต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ย ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยครับ Skinsmonkey Skinsmonkey เป็นเว็บในการเทรดสกินอัตโนมัติ มีสกินให้เลือกแบบเบิ่มๆ มีการ support ตลอด 24 ชั่วโมง โดยการใช้โค้ด HozasG จะได้รับโบนัสการเทรดครั้งแรก ฟรี สูงสุด 5 ดอลลาร์ และการเติมเงินจะได้เพิ่มเติมอีก 5%สำหรับสายฟรียังมีการจัดสกินประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน และการทำภารกิจเพื่อรับเงินไปใช้ในการเทรด สนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ โอเค โดยเริ่มต้นก็คือสาเหตุเนี่ยที่มันทำกำไรได้เนื่องมาจากว่า Fever Case ใน Armory Pass เนี่ยก็ปัจจุบันนะครับ ราคาในการซื้อขายใน Steam นะอยู่ที่ 70.19 บาทนะครับ ก็เป็นราคาของวันที่ 15 เดือนเมษาปี 2025 ครับ ราคาในการรับซื้อก็ราคานะครับ ต่ำสุดนะปัจจุบันอยู่ที่ 69.74 ครับ ในการรับซื้ออ๋อสูงสุดดิ ก็คือ 1 กล่องนะ แต่ก็ส่วนมากก็ราคาไล่เลี่ยประมาณนี้ครับ แบบว่าต่ำกว่าราคาในการขายแบบบาทหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งพาร์ทก็จะได้รับประมาณ 40 ดาวครับ ในการซื้อพาร์ท1ครั้ง ก็หมายความว่าในการซื้อเนี่ยเราจะได้กล่อง 20 กล่องครับ calculator ก่อนเพื่อความชัวร์ 40 ดาวหาร 2 ได้ 20 กล่องครับ ซึ่งก็หมายความว่าจากกล่องราคาเมื่อกี้เนี่ยที่ 70 บาท เราจะได้รับประมาณ 70 คูณ 20 กล่อง 1,400 ครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งด่ากันนะ อย่าเพิ่งรีบ ก็คือในการขายผ่าน Steam เนี่ย มันจะหักภาษีครับ ประมาณ 15%ตัวอย่างเช่นขายกล่องในมูลค่าประมาณสัก 70 บาท จะได้เงิน 60 บาท 60 บาทใน Steam เนี่ย คูณ 20 เข้าไป ก็ 1,200 ครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ดี จากราคาพาร์ทที่ 560 บาท แต่เพิ่มเติมคือในการขาย rate นอก ก็คือเว็บซื้อขายนอกเนี่ยแหละ ตัวอย่างเช่นเป็น CS4 ครับ CS4 ก็มีราคาในการซื้อขายนอกเนี่ยอยู่ที่กล่องละ 1.68 เหรียญ ถ้าเป็นที่เห็นนะครับ แบบต่ำสุดนะ ลองกดเป็นฟิลเตอร์ก่อน lowest price ต่ำสุดก็ 1.68 ครับ ก็ลองโง่ๆเลย 1.68 คูณไทย to บาท เอ๊ะ บาท to USD เอ๊ะ USD to บาทดิUSD to ไทยบาทนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ โอ้ยกราฟแม่งดิ่งจังวะ แล้วก็คำนวณราคาในการซื้อขายนะครับ เพราะว่าเว็บในการซื้อขายตัวกลางก็มีการเก็บค่าธรรมเนียมเหมือนกันครับที่ 2% โดยในการคำนวณก็ทำการลอง 1.68 นะครับ คูณที่ 0.98 เป็นการหัก 2% ครับ จะได้เป็น 1.64 1.64 เป็นราคาต่อกล่องที่เมื่อเราขายเนี่ยจะได้รับมาครับ ทำการคูณ 20 กล่องนะครับ จะได้เป็น 32.8 นะครับ ดอลลาร์ แล้วก็ทำการคูณด้วยเรทเงินบาทนะครับ ก็คือ 33 เป็นค่ากลมครับ Enter ดู ได้ราคานะครับ 1,082 บาทจุด4สตางค์ครับ ก็คือหมายความว่าเราเนี่ยได้กำไรจากการซื้อพาร์ทนะครับมาประมาณลบ560 เหลือเป็น 522 บาทครับ กำไรตั้ง 500 บาทนะครับ ถ้าเป็นราคาปัจจุบันนั้นนะตอนนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรานะครับต้องการขายด่วนอะไรประมาณนี้นะ ให้พ่อค้าเลยก็ จะเป็นราคาอยู่ที่ 1.56 นะครับ ได้ราคานี้เลย ซึ่งผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่ามีการหักหรือเปล่า ก็เอาเป็น 1.5 แล้วกัน เป็นกลมๆนะครับ ก็ลองเป็น 1.5 คูณด้วย 20 กล่องได้ 30 เหรียญนะครับ 30 ก็คูณ 33 จุดเอาไม่ต้องจุดแล้วกัน กลมๆเลย ในการขายด่วนก็ 990 บาทครับทำการลบต้นทุน 650 เหลือ 430 บาทครับ ก็ถือว่ากำไรอยู่ดี ถ้าเป็นราคาปัจจุบันนะ ในคลิปนี้ก็ถือว่าชี้ช่องทางหาเงินนะครับในการทำเงินจากเกม Counter 2 แล้วก็สมมุตินะครับในการซื้อ pass เนี่ยเราสามารถ ใช้เทคนิคในการซื้อ skin ของเกม Counter 2 แล้วมาขายได้ครับ ในการลดราคาการซื้อ pass ลง จากประมาณ 560 ก็เหลือเป็น 500 บาทครับ ก็ถือว่า ลดต้นทุนไปอีก จะมีโอกาสได้กำไรเพิ่มขึ้นครับที่ 60 บาท โอเค อันนี้คือแค่ในการซื้อกล่องนะ แต่ถ้าคุณดวงดีก็สามารถนำไปซื้อในส่วนของกล่องกุญแจเพื่อเปิดได้ครับ ถ้าดวงดีนะ ย้ำนะครับว่าดวงดี ถ้าดวงดีก็เป็นพันเป็นหมื่นเลยครับ บอกเลยเรื่องจริง ถ้าคิดว่าดวงกุดซื้อกล่องเถอะ ถ้าราคานี้นะ บอกเลยว่าคุ้มๆสำหรับคนที่เล่นเกมนี้บ่อยในช่วงนี้ มีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าผมพอทราบจะช่วยตอบครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ